Conimang。
นิทานกริมฉบับแปลภาษาไทย The Goose Girl เจ้าหญิงเลี้ยงห่าน ณ ดินแดนอันไกลแสนไกล ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ยังมีแม่มด เจ้าชายและเหล่ามังกร เป็นเวลานานเท่าใดนั้นคงจะบอกไม่ได้ ในอาณาจักรที่กว้างใหญ่ เลยผ่านขุนเขาและดงไม้ ทะเลสาบกับโขดหิน ท่านจะเจอกับนครอันยิ่งใหญ่ที่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยมหานครแห่งนี้ปกครองด้วยความเมตตาไม่มีใครหาญกล้าพอที่จะเป็นอริด้วย มหานครแห่งนี้นั้นเดิมเคยมีพระราชาผู้ใจดี แต่เนื่องจากโรคร้าย พระองค์ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ทิ้งให้ราชินีนั้นดูแลพระธิดามาเพียงผู้เดียว ด้วยพระราชินีนั้นมีอาถรรพ์ที่ล้ำลึก เพราะได้ร่ำเรียนคาถามนต์โบราณมาแต่ก่อน ทำให้เมืองนี้ยังคงสงบสุขได้แม้จะสิ้นบุญของราชาองค์ก่อน จากวันผ่านเป็นคืน จากคืนผ่านเป็นปี จากปีเป็นหลายปี ล่วงเลยมานาน เจ้าหญิงองค์น้อยก็ได้เติบโตขึ้น ทรงสิริโฉมงดงามจนหาสตรีใดจะเท่าเทียมไม่ ผมสีดำที่ยาวสลวยเป็นมัน ดุจดั่งมีมนต์สะกดสายตาผู้ที่ได้พบเจอ ริมฝีปากที่แย้มไปด้วยรอยยิ้ม ช่างงดงามจนต้องเหลียวหลัง ดวงตาคู่โตที่ส่องประกายสดใส จนไม่มีสิ่งใดเทียบเคียงเท่านี้ได้อีก ดังคำที่ได้ยินมาเนิ่นนาน ดอกไม้ดอกใหม่เบ่งบาน ดอกไม้ดอกเก่าก็ย่อมโรยลา นั่นเป็นเรื่องจริงโดยแท้ นานวันเข้าร่างกายของราชินีก็เริ่มถดถอย เริ่มป่วยกระเซาะกระแซะ นางจึงได้วางแผนที่จะส่งตัวเจ้าหญิงไปยังเมืองใกล้ๆ เพื่อทำการอภิเษกกับเจ้าชายณเมืองนั้นในวันหนึ่ง เธอจึงได้เรียกตัวบุตรสาวเข้ามาพบ
ลูกเอ๋ย ตอนนี้แม่ของเจ้านั้นไม่รู้จะอยู่ดูแลเจ้าได้อีกนานเท่าใด แม่หวังเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้เจ้าอยู่อย่างสุขสบาย ที่เรียกมาครั้งนี้เพื่อให้เจ้าออกเดินทางไปยังเมืองเหนือ ที่นั่นเจ้าจะได้สมรสกับเจ้าชายผู้เพียบพร้อม เมื่อเวลานั้นมาถึง แม่ของเจ้าจะได้หลับอย่างสงบ
เจ้าหญิงไม่ได้มีท่าทีคัดค้านแต่อย่างใด ความสุขของแม่ก็คือความสุขของนางเช่นกัน การสมรสครั้งนี้นางพร้อมและเต็มใจอย่างยิ่ง
ลูกจะทำตามคำพูดของท่านแม่ ขอเพียงแต่ท่านแย้มรอยยิ้มให้ลูกได้มองอีกสักครั้งได้ไหม
องค์ราชินีได้แย้มรอยยิ้มให้ลูกสาวในทันที และเข้าสวมกอดกันอย่างรักใคร่และอาวรณ์ องค์ราชินีได้หยิบมีดเล่มเล็กขึ้นมา นางจรดปลายมีดลงบนนิ้วชี้ของตน จนเลือดสีแดงไหลริน จากนั้นนำผ้าลินินสีขาวสะอาดตาซับเลือดที่ไหลออกมา นางบรรจงพับและยื่นผ้าที่ซับเลือดให้กับเจ้าหญิงผู้เป็นธิดา
สิ่งนี้จะปกป้องลูกจวบจนเดินทางเสร็จสิ้น มันจะปัดเป่าภัยร้ายให้แก่เจ้า แต่จะไม่มีทางทำร้ายใครเพื่อเจ้า เก็บมันไว้ให้ดีนะ
เจ้าหญิงได้รับของจากผู้เป็นแม่และเก็บมันไว้ตรงส่วนอกของเสื้อ และได้มองกลับไปที่ผู้เป็นแม่อย่างห่วงหา ก่อนจะเตรียมตัวเดินทางไปยังต่างเมือง เพื่อที่จะสมรสตามพระประสงค์ของพระมารดา จวบจนตะวันขึ้นของอีกวัน ม้าสองตัวและสัมภาระได้ถูกจัดเตรียม เพื่อการเดินทางของพระธิดาผู้เลอโฉม ซึ่งพระราชินีนั้นได้สั่งให้หญิงรับใช้นางหนึ่งติดตามไปด้วยในการครั้งนี้ พระธิดาได้ปีนขึ้นหลังม้า ม้าสีดำนิลที่นั่งนั้นมันคือม้าวิเศษที่หาได้ยากยิ่ง นามคือฟาราดา ม้าสีนิลที่สามารถพูดและฟังภาษามนุษย์ได้ มันถูกเรียกมาครั้งนี้เพื่อที่จะเป็นเพื่อนคุยแก้เหงากับพระธิดาตลอดการเดินทาง การเดินทางได้ผ่านขุนเขาทะมึน แดนดินพงไพรและโขดหินสุดลูกหูลูกตา ด้วยความเหน็ดเหนื่อยทำให้คนเริ่มเปลี่ยน นางรับใช้เริ่มมีท่าทีกระด้างกระเดื่อง จากที่เคยรับใช้เป็นอย่างดีก็เริ่มก้าวร้าว ซึ่งพระธิดานั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร จนวันหนึ่ง ขณะที่เดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อย ทั้งสองควบม้ามาจนถึงทุ่งแห่งหนึ่ง
เจ้าน่ะ เรากระหายเสียเหลือเกิน เอาน้ำมาให้เราสักจอกเถิด
เจ้าหญิงเอ่ยปากขอน้ำจากหญิงรับใช้ผู้ร่วมเดินทาง ที่ทอดสายตามองเธอมาอย่างเหลืออดเหลือทน
เหนื่อยก็เหนื่อยเท่าๆกัน ยังจะกินแรงกันอีกเหรอ เอาจอกทองคำนั้นไปตักกินเองเสียเถิด ข้าเบื่อจะขึ้นลงกับหลังเจ้าม้านี่เต็มทนแล้ว
หญิงรับใช้ได้เอ่ยปากต่อว่าเจ้าหญิง แต่เจ้าหญิงพระองค์น้อยนั้นก็ไม่ได้เอ่ยปากต่อว่าเธอแต่อย่างใด เจ้าหญิงได้ลงมาจากหลังฟาราดา และหยิบจอกทองคำเดินไปที่แม่น้ำอย่างสงบปากสงบคำ เมื่อเธอก้มตักน้ำดื่ม ผ้าลินินสีขาวที่มีเลือดของผู้เป็นแม่ซับอยู่ก็เอ่ยปากพูด
พระธิดาเพียงพระองค์เดียวต้องตรอกตรำเพียงนี้ หากราชินีรู้เข้า อกคงกลัดหนองเป็นแน่
เจ้าหญิงได้ฟังคำของผ้าลินินก็กลัวว่าพระมารดาจะเสียพระทัยจนอกกลัดหนอง จึงก้มหน้าก้มตาตักน้ำแล้วดื่มประทังกระหาย จากนั้นจึงขึ้นรถม้าเดินทางต่อโดยไม่ปริปากใดๆ ใกล้ถึงนครเป้าหมายเต็มที ขณะเดินทางเจ้าหญิงเกิดกระหายน้ำจึงหยุดอยู่บริเวณริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง แล้วเอ่ยปากเรียกหญิงรับใช้
เจ้าลงไปตักน้ำให้เราสักจอกเถิด เรากระหายน้ำเสียเหลือเกิน นั่นไง แม่น้ำอยู่ใกล้แค่นี้ ท่านจะเรียกข้าทำไมกัน เดินเสียมั่งเถิด นั่งอยู่เพียงแต่หลังม้าคงจะเมื่อยกระมัง
หญิงรับใช้เอ่ยปากต่อว่าเจ้าหญิง เจ้าหญิงจึงไม่มีทางเลือก เธอต้องลงจากหลังม้าและมาก้มตักน้ำกินเอง ในขณะที่ผ้าลินินก็เอ่ยปากขึ้นมาอีกว่า
พระธิดาเพียงพระองค์เดียวต้องตรอกตรำเพียงนี้ หากราชินีรู้เข้า อกคงกลัดหนองเป็นแน่
เจ้าหญิงจึงก้มหน้าก้มตาตักน้ำไปเหมือนเช่นเคย แต่เรื่องมันช่างโหดร้ายเสียเหลือเกิน ขณะที่เธอก้มตัวลงตักน้ำนั้น เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ผ้าลินินแสนวิเศษนั้นก็ร่วงลงน้ำ ลอยตามกระแสน้ำไปจนสุดลูกหูลูกตา ยากนักที่จะเอาคืนมาได้ โอกาสเดียวกัน หญิงรับใช้ได้มองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอรับรู้ได้ในทันทีว่า อาถรรพ์ล้ำลึกของพระราชินีที่คุ้มครองเจ้าหญิงอยู่ ได้สลายหายไปแล้ว เจ้าหญิงได้เดินมาถึงรถม้า หญิงรับใช้จึงตะโกนเสียงดังว่า
ลงมาเสียที ม้าตัวนั้นฉันจะเป็นคนขี่เอง เอาชุดแพรพรรณนั้นมาให้ฉันเสียเถิด แล้วเธอจงขี่ม้าตัวนั้นไปแทน เยี่ยงนางรับใช้แบบที่ฉันเป็นยังไงล่ะ
เจ้าหญิงทรงตกพระทัยเป็นล้นพ้น หากแต่ด้วยคำพูดของผ้าลินินนั้น ทำให้เธอจำต้องเดินทางเข้าเมืองในสถานะหญิงรับใช้ ปล่อยให้สาวใช้ตัวการเชิดชูคอเยี่ยงหงแทนตน ทั้งสองเดินทางเข้าเมืองในสถานะที่แตกต่างไปจากเดิม หญิงรับใช้ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีในสถานะเจ้าหญิง เมื่อไปถึงเมืองด้วยความเกรงว่าความลับจะแตก หญิงรับใช้ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงจึงสั่งทหารว่า
นางรับใช้คนนี้กวนใจข้ายิ่งนัก โปรดส่งเธอไปในเขตปศุสัตว์นอกเมืองเสียเถิด
และเมื่อหญิงรับใช้ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงนึกขึ้นมาได้ว่าฟาราดาก็สามารถพูดภาษามนุษย์ได้เช่นกัน เธอจึงได้เอ่ยอีกว่า
ม้าตัวนี้ก็เสียมารยาทกับข้ามาตลอดทั้งทาง นำมันไปบั่นคอเสียให้สิ้นเถิด
เป็นอันว่าม้าวิเศษถูกประหารชีวิต ส่วนเจ้าหญิงตัวจริงนั้นถูกส่งไปยังเขตปศุสัตว์ที่ห่างไกลจากวังหลวง ณ ที่นั่น เจ้าหญิงตัวจริง เธอต้องอยู่ร่วมชายคากับเด็กชายนามทาทัศน์ เด็กชายเลี้ยงห่านขององค์ราชา หน้าที่ของเธอคือช่วยทาทัศน์เลี้ยงห่าน แต่ด้วยความอาวรณ์ถึงบ้านเก่า เธอจึงติดสินบนทหารเฝ้าประตูเมืองด้วยเหรียญทองที่ติดตัวอยู่ แลกกับการนำหัวของฟาราดามาติดที่ประตูเมืองด้านนอก เพียงเพื่อเมื่อยามกลับจากเลี้ยงห่าน เธอจะได้มีเพื่อนที่รู้จักปราศัยอยู่ด้วยเพียงเท่านั้น
วันนี้เป็นเยี่ยงไรบ้างเจ้าหญิง มันช่างน่าเศร้ายิ่งนัก ที่ท่านต้องมาเลี้ยงห่านโสมมแบบนี้
หัวของฟาราดาเอ่ยทักเจ้าหญิง โดยมีทาทัศน์ที่งุนงงกับบทสนทนาของทั้งคู่
เรื่องนี้จะไม่แพร่พรายออกไป ฟาราดา ข้าไม่อยากให้แม่ของข้าต้องอกกลัดหนอง
เจ้าหญิงกล่าวยิ้มยิ้มให้กับหัวม้าที่พูดได้ และเดินกลับไปที่พัก โดยมีเด็กน้อยทาทัศน์ที่เดินงงตามไป ในทุกๆวันเช้าย่ำสายัน หญิงสาวที่แต่เดิมเคยเป็นเจ้าหญิงอันเรือโฉมงดงาม ต้องออกไปเลี้ยงห่านกับเด็กชาย จนเป็นกิจวัตรปกติเสีย จนวันหนึ่ง ผมของเธอยุ่งพันกัน เธออยากจะสางผมสักหน่อย เลยคลี่มวยผมออก ผมสีดำนั้นยาวสลวยสดงดงาม ล้อแสงอาทิตย์เป็นเงาสีทอง ทาทัศน์เห็นภาพนั้นก็ลุ่มหลงในเส้นผมเหล่านั้น เขาเดินมาเพื่อหวังจะดึงมันออกเสียสักเส้น หากแต่เจ้าหญิงรู้ดี เธอไม่ปรารถนาให้เส้นผมของเธอหลุดออกจากศีรษะ
เจ้าลมเอ๋ย พัดมาเสียเถิด พัดให้แรงที่จะเพียงพอปัดเป่าหมวกใบน้อยของทาทัศน์ให้เขาวิ่งเก็บแล้วเก็บอีก ตาลปัตรไม่มีเว้น จนต่อเมื่อผมของข้าคืนสู่เกล้ามวย
หลังจากที่เจ้าหญิงเอ่ยประโยคดังกล่าว ลมแรงก็พัดหมวกสุดหวงของเด็กชายปลิวไปไกล ทำเอาเขาไล่เก็บเสียจนหอบ แต่เมื่อมาถึงเจ้าหญิงก็มัดผมเสร็จเสียแล้ว ทำเอาเด็กชายหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เมื่อมาถึงประตูเมือง ฟาราดาก็เอ่ยทักทายเจ้าหญิงอีกเช่นเคยว่า
วันนี้เป็นเยี่ยงไรบ้างเจ้าหญิง มันช่างน่าเศร้ายิ่งนัก ที่ท่านต้องมาเลี้ยงห่านโสมมแบบนี้
เจ้าหญิงตัวจริงก็ตอบกลับไปว่า
เรื่องนี้จะไม่แพร่พรายออกไป ฟาราดา ข้าไม่อยากให้แม่ของข้าต้องอกกลัดหนอง
เจ้าหญิงกล่าวและเดินกลับบ้านไป เตรียมพร้อมเพื่องานในวันรุ่งขึ้น ตะวันเคลื่อนคล้อยแปลเป็นดวงเดือน และดวงเดือนก็ลาระฟ้าแปรกลับมาเป็นตะวันอีกครา เจ้าหญิงออกไปยังท้องทุ่งเพื่อเลี้ยงห่านอีกเช่นเคย ด้วยลมที่พัดเอื่อยๆ แม้ไม่แรงแต่ก็ทำเอาเส้นผมของเธอนั้นพันกันยุ่งเหยิง เธอเลยคลี่มวยผมออกเพื่อหวี ทาทัศน์ที่คราวนี้เตรียมตัวมาแน่แท้เลยตรงดิ่งเข้าไป หญิงสาวเลยรีบเอ่ยประโยคเดิมอย่างรวดเร็วว่า
เจ้าลมเอ๋ย พัดมาเสียเถิด พัดให้แรงที่จะเพียงพอปัดเป่าหมวกใบน้อยของทาทัศน์ให้เขาวิ่งเก็บแล้วเก็บอีก ตาลปัตรไม่มีเว้น จนต่อเมื่อผมของข้าคืนสู่เกล้ามวย
เป็นอีกคราที่ลมพัดเอาหมวกใบเล็กของทาทัศน์ไป และเมื่อทาทัศน์เก็บหมวกได้ เจ้าหญิงก็รวบผมเรียบร้อยแล้ว เด็กชายก็ประหลาดใจทั้งแค้นใจเลยนำเรื่องขึ้นกราบทูลพระราชา พระราชาฟังแล้วก็ยิ่งสงสัยเป็นล้นพ้น จึงได้แอบสะกดรอยตามหญิงสาวตั้งแต่เช้าจรดเย็น ก็ปรากฏข้อพิรุธเช่นนั้นจริง ในเย็นวันนั้นเขาเลยตัดสินใจเข้าไปหาหญิงสาวเพื่อไถ่ถาม หากแต่เธอกลับปฏิเสธตลอด พระองค์เลยออกอุบายว่า
หากเจ้ามีเรื่องคับแค้นใจประการใด จงเล่าแก่เตาไฟนี้เสียเถิด เจ้าจะดีขึ้น ข้าจะกลับเมืองแล้ว
หลังพระราชาพูดจบก็แสร้งทำเป็นเดินออกจากบ้าน แต่แท้จริงแล้วเขากลับไปแอบอยู่หลังเตาไฟ เจ้าหญิงเมื่อเห็นว่าพระราชาไปแล้วก็ร่ำไห้ฟูมฟายเล่าเรื่องที่คับแค้นใจแก่เตาไฟไปหมดเปลือก โดยหารู้ไม่ว่ามีคนแอบฟังเรื่องทั้งหมด พระราชาเมื่อได้รู้ความจริงทุกประการเลยตรงดิ่งกลับวังทันที ในมื้อเย็นนั้นพระองค์ทรงแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง ระหว่างกระยาหารค่ำทรงเล่านิทานเรื่องหนึ่งที่มีเจ้าชายกับองครักษ์แต่โดนองครักษ์หักหลังและปลอมตัวเป็นเจ้าชายแทน แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผย จึงไม่รู้วิธีลงโทษ พระองค์ทรงแสร้งถามเจ้าหญิงตัวปลอมว่าจะสำเร็จโทษเยี่ยงไร
ข้าจะเอามันเปลือยกายใส่ในหีบไม้โอ๊กที่มีตะปูตอกไว้โดยรอบ และใช้ม้าลากแห่ประจานไปรอบเมืองเพคะ
พระราชาได้ฟังดังนั้นจึงยิ้มกลิ่ม จัดการสำเร็จโทษตามนั้นทันที แล้วให้ทหารไปรับเจ้าหญิงตัวจริงกลับมาอภิเษกสมรสอย่างถูกจารีตประเพณี องค์หญิงจึงกลับคืนสู่สถานะดังเดิม ส่วนทาทัศน์นั้นบัดนี้ก็ยังคงไม่อาจได้สัมผัสปอยผมอันงดงามนั้น แล้วผ้าลินินล่ะ คุณเคยเห็นมันหรือไม่ขอขอบคุณนิทานกริมแปลไทยด้วยนะครับ จากเว็บ dek-d นั่นเอง ลิงก์อยู่ใต้ description เลยครับ สำหรับใครที่ต้องการให้อ่านการ์ตูนหรือว่านิทานกริมเรื่องไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ของคลิปได้เลยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเนอะ บ๊ายบาย